หมูเย็นหมูเย็น
อืม
หมูฟีดหมูฟีด เราต้องฟีดไว้ จะกินผัดกะเพราหมูใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องเค็มนะครับ
ใคร อ๋อ ปลาร้าเราต้องใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่อันนี้
ไม่ใส่ <laughs> มีขวดปลาร้าวางเฉยๆนะครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่ อืมพอ
ไม่ได้ใส่นะ
โอเค
อืม
นั่นแหละผมว่าพริกไม่เผ็ดอ่ะเดี๋ยวเพิ่ม
เอาฮะมันเผ็ดๆไปเลย จำไม่ถนัดนะครับ ก็ เลยต้อง เชฟตำไม่ถนัด อันนั้นเชฟนี่ทำอะไรครับ ฮะ
หมักเนื้อครับผม
โอ้โห
channel นี้หมักเนื้อ
แย่งซีนเลยนั่นน่ะ <laughs> เราไม่ถึงพื้นแล้วนะเราทำสะอาดนะครับแต่พอดีเราตำไม่ถนัด ดูทะมัดทะแมง
อ้าว โอเค
พี่ของหน่อยไปมี
ทอด
ทอด
ไข่เยี่ยวม้า
ทำไมเขาเรียกไข่เยี่ยวม้าป่ะ
ม้าเยี่ยวใส่เปล่า
คือม้ามันเยี่ยวใส่ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไง
กินมันเหมือนเยี่ยวม้ามั้ง
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนป๋าเคยดมแล้วเหรอ
ดมแล้วแม่
<laughs> เนี่ย ต้องทำยังไงถึงจะพอดีนะครับเนี่ย
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะข้างด้านข้างมันจะพอง
อ่า
ดูออกเหลืองๆหน่อยก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อ
ไม่ต้อง
เนื้อแท้เขาเหมือนกัน
ไม่ต้องเปิดไฟแรงมาก
ก็มีความดี ฟังดูดีอ่ะ
จับดูแล้วจะรู้ว่า
แล้ว
คล้ายๆกับไข่ลูกเขยอ่ะพอข้างกรอบพลิกซะหน่อย
อ๋อ พอดีผมยังไม่มีลูกเขยไข่ลูกเขยต้องเป็นยังไง
ไข่ลูกเขยเวลาเราทอดไข่ลูกเขยมันก็จะข้างๆกรอบนั่นแหละ
อ๋อ
รอบนอกมันกรอบ พอด้านนอกกรอบแล้วเราก็กลับสักหน่อย
กลับไหนป่ะ
กับไข่
โอเค
ครัวเรามันกว้าง
อ๋อ
สีสัน
นั่นแหละครับสวยงาม
ทีนี้ปรุง
อืม
ซีอิ๊วหวานนิดซีอิ๊วดำนิดเล็กน้อย
อ่า ซีอิ๊ว เล็กน้อย
น้ำมันหอยประมาณ1ช้อนโต๊ะ
อ่ากะเอา
มันก็เอา
อืม
ซีอิ๊วขาว
โอ้มีแต่ของเค็มๆงั้นเลยเนาะ
ประมาณ
อ่า
เล็กน้อยพอ
เออพอน้ำปลาใส่ไหม
แล้ว นิดหน่อยพอครับ ก็มีแต่ของเค็มครับแต่น้อยๆอย่าใส่เยอะ
เออ เสร็จยางน้ำตาลตัดไหมไม่ต้องเนาะ
เอาน้ำตาลตัดเล็กน้อย
น้ำตาลอะไรเอ่ย
เพราะ บางคนก็ชอบหวาน
นั่นไม่ใช่เดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนาะ
ไหน
อ่ะได้แล้วเหรอ
มา
สายขาวผมยังไม่ได้ใส่มา
ไม่เป็นไรน้ำตาลเล็กน้อยครับ
เล็กน้อยเล็กน้อยโอเค
ใครอยากกินหวานก็ใส่เยอะได้
อืม
ไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม
อ้าว
เราไม่กินหวานกันเป็นกับแก้มใช่ไหม
ครับเร่งไฟ เป็นกับแก้มครับ
เบาไฟเล็กน้อย
เร่งไฟให้แรงหน่อย
โอเร่งไฟใช่ไหม
เอ็กหยิบใบกะเพราให้ทีเร็ว
นี่ กะเพราแบบไหนทอดแล้วใช่ไหม
โน่นโน่นโน่น
กะเพราไหนกันหม้อ
อ๋อครับของเราจะใช้ได้แล้วครับ เหลือใส่กะเพรา
โอ้
แห้งไปนิดนึงเติมน้ำหน่อยได้ครับ
ครัว ครัวเรากว้างจริงๆเนาะ ใบกะเพราเอามาเป็นนาทีเลยไปหยิบใบกะเพราเนี่ย
ครับ
อ่า
โอเคครับ
อืม อ่า
ใส่ใบกะเพรา
ฉุก ฉุกเฉินไงฉุกเฉิน
ระดับไฟได้เลยครับ
โอเค
คน ให้ใบกะเพราสลด
คน อืม
ยิ่งเยอะยิ่งหอมครับใบกะเพรา
อ๋อจริงนะ โอ้น่าจะมาทั้งต้นเลย
เป็นไง
อ๋อแล้วจานเดี๋ยวเอาจานนี้ดีกว่า
ไม่ได้ครับจานเรามีเรียบร้อยแล้วไม่ต้องครับไม่เอาจานไปนี้ครับ
โอ้เตรียมแล้วใช่ไหม
เอาเลี้ยงไข่เยี่ยวม้าหน่อย
โอเคเดี๋ยว
เอาสิ ขออนุญาตใช้มือนะครับ
โอเค
แต่ก่อนจะทำเนี่ยล้างมือเรียบร้อยแล้ว
อ่า มือสะอาดนะครับ ต้องเรียงยังไงให้เป็นหกหรือไง
ก็ ดูให้สวยงาม
อ๋อให้เป็นหก
ให้เป็นหก
อ่าต้น
หกสี่เอียว
อ่า โอ้โหตากล้องตามไม่ทันนะเนี่ย
ถือด้วยตากล้อง
อ่ะมันจะลาดมือผมไหม
ครับ ไม่ลาด
อืม
ครับ
แข็งแรง
นี่โปะลงไป
ตกลงไปโอเค อันนี้ไม่ชิมเลยเหรอ
ไม่ชิมครับเพราะว่า
อ๋อเราไม่ได้กิน
เราไม่ได้กินครับ คือ
<laughs> ทำให้คนอื่นกิน
เราเสนอวิธีทำนะครับ
อ๋อ อร่อยไม่อร่อยไว้ชิมมันเอง
ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบเผ็ดชอบหวานชอบเค็ม
อืม อ้าว อืม อะไรต่อครับ
ทีนี้
จบยังเนี่ย
ใบกะเพราที่เราทอดกรอบเอาไว้
อ่า แล้วโรย
โรยหน้าครับ
อ๋อ
นี่นะครับ
อืม
ไข่เยี่ยวม้ากะเพราหมู
โอ้โหผมว่าผัดกะเพราหมู
กะเพราหมูไข่เยี่ยวม้าใบกะ
ไข่เยี่ยวม้าอยู่ไหนได้ไข่เยี่ยวม้าเนี่ยพร้อมเสิร์ฟลองชิมก่อนไหม
เพรากรอบไข่เยี่ยวม้า
อ้าว